ภาพยนตร์ เสือ ทำไมถึงเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนรอคอยอย่างไม่น่าเชื่อ และนี่คือส่วนที่สุดยอดที่คุณอาจพลาด สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลร่วมมือกับก้องเกียรติโปรดักชั่น และพันธมิตรชั้นนำอย่างกระทรวงวัฒนธรรม และทรูวิชั่นนาวจัดงาน สหภาพเด็กหนัง พิเศษ โดยเปิดรอบชมภาพยนตร์ เสือ ฟรี และมอบโอกาสให้ผู้ชมได้พูดคุยเบื้องหลังกับทีมผู้สร้างอย่างใกล้ชิด เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาณโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ งานนี้ได้รับเกียรติจากผู้กำกับชื่อดัง โขมก้องเกียรติ โขมศิริ พร้อมสองนักแสดงนำ โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ และหลิน มชณต สุวรรณมาศ ที่มาพูดคุยแบบไม่เคยมีมาก่อนดำเนินรายการโดยแชมป์ Just Do ไอ ที ที่ชวนให้ผู้ชมเข้าใจถึงความท้าทาย และความสนุกสนานในการถ่ายทำภาพยนตร์แอ็กชั่นที่โหดมันฮาพร้อมเคมีระหว่างนักแสดงที่เข้มข้น และความสำเร็จของจักรวาล เสือ ที่ทำให้แฟนๆเรียกร้องภาคต่อกันทั่วประเทศ แต่คุณคิดว่าเพียงแค่นี้หรือไม่จุดที่น่าสนใจคือการที่ทีมผู้สร้างเปิดเผยว่าภาพยนตร์ เสือ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการต่อสู้แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงปัญหาสังคมที่เราอาจเคยเผลอมองข้าม ซึ่งนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้ชมอาจพลาดไป งานปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปร่วมกันของทีม ผู้บริหารสหมงคลฟิล์มนำ โดยคุณอวิกา เตชรัตนประเสริฐ รองประธานกรรมการฝ่ายการตลาดคุณจาตุสมเตชรัตนประเสริฐ รองประธานกรรมการฝ่ายสื่อสารการตลาดและโปรดิวเซอร์รวมกับคุณพุทธิพงษ์สายสีแก้ว ผู้ร่วมควบคุมการสร้างพร้อมอาจารย์ และนักศึกษาจาก แปด สถาบันด้านภาพยนตร์ และสื่อสารมวลชนทั่ว ประเทศโดยเฉพาะคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมนำ โดยอาจารย์ธีรพันธ์ ชนาพันธ์ หัวหน้าสาขาวิชาภาพยนตร์ และสื่อดิจิทัล เข้าร่วมเพื่อเปิดมุมมองใหม่ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาฟิล์ม เพื่อในการก้าวสู่สายอาชีพภาพยนตร์ แล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับความสำเร็จของภาพยนตร์ เสือ คุณเห็นด้วยกับการที่ภาพยนตร์นี้สามารถสะท้อนปัญหาสังคมได้อย่างลึกซึ้งหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามันเพียงแค่ความบันเทิงเท่านั้น ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ภาพยนตร์ เสือ เข้าฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ อย่าพลาด Spurs Film SPU เรียนกับตัวจริง ประสบการณ์จริงเสือสี่ไทเกอร์สแฮมงคฟิล์ม